ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทเพชรวงศ์สวัสดิ์ครับตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ครับ ทำหน้าที่ชุดบริการชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ นอกจากทำหน้าที่ชุดมวลชนสัมพันธ์แล้วยังทำหน้าที่เป็นครูตำรวจ D.A.R.E นะครับ ซึ่งนำหน้าที่ให้ความรู้กับนักเรียน ในพื้นที่รับผิดชอบครับ สำหรับเรื่องของ D.A.R.E เนี่ยหรือเขาเรียกว่าโครงการต่อต้านยาเสพติดในเด็กเรียนหรือโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติดในเด็กเรียนเนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1983 ที่เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและก็นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ปี 2542 โดยขณะนั้นก็ได้ส่งครูตำรวจ D.A.R.E ไปอบรมนะครับ 13 ชั่วโมงเพื่อมาให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ สำหรับโครงการ D.A.R.E เนี่ยมันมีที่มาที่ไปก็คือโครงการ D.A.R.E ก็คือ มันมีอักษรอยู่ 4 ตัวก็คือ D A R E เขาถึงเรียกว่า D.A.R.E นะครับ ซึ่ง D.A.R.E เนี่ยตัว D มันก็มาจากคำว่า drug ซึ่งแปลว่ายาเสพติดส่วนตัว A มาจากว่า abuse การใช้ทางที่ผิดนะครับส่วน R มาจากคำว่า resistance ก็คือการต่อต้านนะครับส่วนตัว E ก็มาจากคำว่า education ก็คือการศึกษาเมื่อรวมกันแล้ว 4 คำนี้มันก็จะแปลว่าโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเรียนนะครับผมเป็น D.A.R.E รุ่นที่ 16 นะครับ อบรมแต่ปี 2546 นะครับสอนมาตลอดจนถึงปัจจุบันปีนี้ก็ ประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ ก็สอนในพื้นที่ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะครับ ส่วนในเรื่อง D.A.R.E นะครับ D.A.R.E ก็คือเป็นการ สอนให้ นักเรียนรู้จัก ยาเสพติดนะครับคือให้เรียนรู้ว่ายาเสพติดมันมีอะไรบ้างนะครับทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายนะครับ ยาเสพติดเนี่ยมันก็มีทั้ง ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายอย่างถูกกฎหมายอย่างเช่นบุหรี่เนี่ยบางทีเด็กก็ไม่เข้าใจแต่ว่า เด็กก็จะถามว่าแล้วถูกกฎหมายทำมาเพื่ออะไรนะเด็กส่วนใหญ่ก็จะถามบุหรี่เนี่ยไม่ดีและทำมาเพื่ออะไรเราก็จะอธิบายให้เด็กเข้าใจนะครับ นอกจากสอนให้รู้ยาเสพติดแล้วยังสอนให้รู้ว่าโทษพิษภัยของมันมีอะไรบ้างนะครับทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สอนให้รู้ให้เข้าใจก่อนว่า ยาเสพติดเนี่ย มันมีอะไรบ้างในตัวของยาเสพติดในบุหรี่ในเหล้าในกัญชา ในสารระเหยพืชกระท่อมต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังสอนให้เด็กรู้จัก การปฏิเสธเพื่อน เวลาเพื่อนมาชักชวนเราเนี่ยเราจะปฏิเสธเพื่อนอย่างไรนะครับโดยที่เราไม่เสียเพื่อนไป นอกจากนี้ยังสอนในเรื่องของการคบเพื่อนเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรเพื่อนไม่ดีเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้ยังสอนในเรื่องของ ในเรื่องของแรงกดดันจากเพื่อนเวลาเพื่อนมาชักชวนเราเราควรตอบเพื่อนว่าอย่างไรโดยที่ไม่เสียเพื่อนไปนะควรพูดแบบไหนที่เพื่อน ไม่โกรธเราไม่โมโหเรานะครับเราก็จะ สามารถมีเพื่อนได้ต่อไปโดยที่ไม่มีปัญหาต่อกันนะครับนอกจากนี้ได้สอนเรื่องของการโต้ตอบนะครับการโต้ตอบก็คือเป็นเรื่องของเวลาเราโต้ตอบเพื่อนจะโต้ตอบแบบไหน มันถูกต้องไหมที่พูดอย่างนั้น ควรพูดกับเพื่อนว่าอย่างไรนะครับ นอกจากนี้ยังสอนในเรื่องของแรงกดดันจากเพื่อน นะครับที่เพื่อนมาใช้แรงกดดันกับเราเราควรจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไรนะครับ นอกจากนี้ยังนอกจากเป็นการให้ความรู้กับเด็กนักเรียนแล้วยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างตำรวจกับคุณครูแล้วก็คนในชุมชนนะครับกับนักเรียนว่าครูตำรวจเข้ามาให้ความรู้ ไม่ได้มีทางปราบปรามอย่างเดียวยังไม่ให้ความรู้ในด้านของการป้องกันยาเสพติดด้วยไม่ได้ปราบปรามอย่างเดียวเพื่อให้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับโครงการ D.A.R.E เนี่ยก็จะสอนโรงเรียนหนึ่งก็สอนประมาณ13ชั่วโมงนะครับ10ชั่วโมงแรกจะเป็นเรื่องของ D.A.R.E ล้วนๆส่วนด้าน3ชั่วโมงหลังจะเป็นเรื่องของ ความกตัญญูนะครับ จิตอาสาหรือจิตสาธารณะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะสอนควบคู่ไปด้วยเพื่อเด็กเข้าใจนะครับเรียนรู้ไปด้วยนะครับเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็ได้รู้ว่า เขาควรจะอยู่ในจุดไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ เขาจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูตำรวจ D.A.R.E ครับ ครับผมตอนนี้ครูตำรวจ D.A.R.E ก็ยังมีไม่เพียงพอครับเนื่องจากว่า มีปริมาณที่น้อยอยู่สำหรับสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ครับถ้า ไปเทียบกับจำนวนห้องแล้วเนี่ยก็ยังไม่พอครับอยากให้ผู้บังคับบัญชานะครับให้มองตรงนี้ว่าอยากได้ครูตำรวจ D.A.R.E เพิ่มนะครับเพื่อจะได้สอนให้มันควบคุมทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ให้เด็กรู้เท่าทัน ไปพร้อมๆกันทุกพื้นที่ครับทุกโรงเรียนครับนอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนให้มันเยอะยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้ก็ยังเป็นการไม่ให้เป็นการลด ผู้ป่วยนะครับที่เกิดจากการใช้สารเสพติดให้ลดน้อยลงนะครับตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ผมพันตำรวจเอกรณพัฒน์ ทัพวินงชัยครับผู้กำกับสภ.บางใหญ่ครับ ก็ในฐานะที่เป็นผู้ บริหารนะฮะในสถานีนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญมากนะฮะกับโครงการตำรวจ D.A.R.E นะครับครูตำรวจ D.A.R.E ที่ออกไปให้ความรู้นะครับ เรื่องยาเสพติดนะฮะเรื่องแนวทางป้องกันยาเสพติดเรื่องการความรู้ต่างๆเกี่ยวกับโทษเกี่ยวกับพิษภัยยาเสพติดกับเยาวชนนะฮะในโรงเรียนในสถานศึกษานะครับในส่วนของสภ.บางใหญ่นะฮะได้ดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีครับเนื่องจากว่าเสียงสะท้อนนะฮะจากครูจากนักเรียนเองนะครับก็เป็นเสียงสะท้อนที่ดีนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยถูกทางนะครับแต่ว่าปัญหาก็มีบ้างนะครับที่อยากจะ แนะนำนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ดีนะครับ ก็อยากจะให้มีการเพิ่มเติมของการฝึกอบรมครูนะครับ ในแต่ละโรงพักให้มีความรู้เดียวกันนะครับ เพื่อจะเพิ่มเจ้าหน้าที่นะฮะเข้าไป สอนนักเรียนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ปริมาณโรงเรียนกับปริมาณของครูนะฮะอาจจะไม่สอดคล้องกัน ปริมาณนักเรียนค่อนข้างสูงนะครับจำนวนโรงเรียนก็มากขึ้นนะครับ ส่วนครูตำรวจ D.A.R.E ที่ผ่านการอบรมจริงๆเนี่ยแต่ละสถานีเนี่ยยังน้อยนะครับ เราเองเนี่ยก็มีการถ่ายทอดกันเองนะครับ แต่ก็อยากให้มีการฝึกอบรมเพิ่มเติมครับผม ครับในส่วนของจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับของโครงการนี้นะครับ คือการถ่ายทอดความรู้นะฮะให้นักเรียนนะครับ นำความรู้ที่ได้นะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเพื่อต่อต้านนะครับ และปฏิเสธนะครับ ยาเสพติดนะฮะตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนนะฮะแล้วนำความรู้ต่างๆเนี่ยไปสู่ครอบครัวของเขานะฮะกับชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญนะครับ จากโรงเรียนไปสู่ครอบครัวไปสู่ชุมชนครับ